สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วกับแชร์ NUENG ZEED นะครับวันนี้ผมก็นี่ซื้อเจ้าเลขขดนี้ใหม่แล้วนะครับนี่รอบนี้ เจ็ดใบนะครับ เจ็ดพัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะถูกกี่ใบนะครับทุกคนนี่ดู งวดที่แล้วก็สอง สองใบวันนี้จะ ถูกกี่ใบนะครับเรามาลุ้นด้วยกันนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นสองใบนี้นะครับ ขูดอันนี้ก่อนเลขหกนะครับทุกคน ห้า เก้า แปด สาม สอง เราลุ้นเลข ศูนย์โอ้ยน่าจะเลขสองดู โอ้โห น่าจะถูกหนึ่งพันครับ ใบแรกก็โอเคนี่เห็นไหม เดาได้เลยครับ <coughs> ถูกใบหนึ่งนะครับทุกคน นี่เปิดฉากก็ ถูกแล้วหนึ่งใบครับนี่เอา กดอันนี้ก่อนเลยเลขสามครับ สี่ ยี่สิบล้านออกไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหสอง หนึ่ง เก้านี่ หก แปด ไม่ถูกนะถูกใบเดียว นี่เราเรามาลุ้นกัน อันนี้เลขสี่ครับ หก ห้า สี่ นี่อ๋อ สองครับ สาม เจ็ด เก้าโอ้ไม่ เลขสี่แล้วครับทุกคน แปด สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้าอือหือ ลองกดอันนี้ก่อน สอง สี่ เจ็ด เก้า หนึ่งเรามาลุ้นตรงนี้นะครับ โอ้โหน่าจะเลขหก เฮ้ยเหลืออันนึงนะวะอ๋อ หกนี่เห็นไหม นี่เลขหนึ่งนะครับทุกคน แปด สี่ ห้า อือหือ บอกแล้วว่าถูกแค่ใบเดียว โอ้โหสี่ โอ้ย โอ้โหสองใบ ถูกสองใบเหมือนเดิมครับทุกคนอือหือ ทำไมไม่ออกตรงเลขสามนะห้าร้อยล้านอ่ะ อืม อือหือ ถูกแค่สองใบนี้ครับทุกคนนี่ โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปขุดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมนะครับ